ประมาณสักเก้าโมงสิบโมงเนี่ยไอ้ดอกชมพู่เนี่ย
ผึ้งจะหากินกี่โมงเก้าโมงเนาะประมาณนะ
เก้าโมงเขาจะหากินตัวนี้
ถึงเย็นใช่ไหมฮะประมาณเย็นเย็น
ไม่ไม่แค่เที่ยง
เที่ยง
เที่ยงก็อยู่พัก แล้วก็ส่วนมากก็จะเป็นดอกไอ้น่ะ
อ๋อ
ไอ้ดอกฟักทอง
ดอกดอกนี่ก็ตอมใช่ไหมฮะ
ไอ้เนี่ย
แตงกวา
เนี่ย
ตอมไหม
แตงกวานี่ก็เก้าโมงเก้าโมงไปแล้วก็จะเยอะเยอะที่สุดคืออะไร
อ๋อ
ไอ้ แคนตาลูปอ่ะสุดแคนตาลูปดอกมันอ่ะสุดยอดโอ้โห
แคนตาลูป อืม อันนี้อันนี้แคนตาลูปปลูกด้วยใช่ไหมฮะ
ผมเคยปลูกทดลอง
อ๋อ
จะไม่เขาซื้อลูกมากินเราเอาเม็ดไปปลูก
กินใช้เม็ดได้เลยเป็นไหม
ใช้เม็ด เม็ดขึ้นหมด
โอ้โหใช้ได้เลย
จะขึ้นแต่แต่ขึ้น ลูกดกเหมือนแตงกวาแต่เราไม่ได้เก็บออก
อ๋อ
เราจะดูไอ้ตัวเนี้ยเขาจะมากินอ่ะโอ้โหแต่เช้ามาแคนตาลูปหมดแตงกวาไม่เอาเอาแต่ต้นแคนตาลูปอย่างเดียว
ดู อ๋อ
เออกินบนลูกกินมันแปลก
อันอันนี้อันนี้ก็สวยมากเลยเนาะ
นี่มะละ
มะละ
มะละที่ที่เขาใช้ห่อเอา
อ๋อ
ถ้าห่อเอาไม่ต้องไปฉีดอะไรไปห่อเอาลูก
อืม
หัวใจสำคัญ
อันนั้นฟักใช่ไหมฮะ
อันนู้นฟักอันนี้คือ ไอ้มะละ มะละสดนี่
โอ้ใช่ ใช้พื้นที่ได้มีประโยชน์มากเลยนะฮะ
เพราะว่ามีคนมาถ่ายไปหลายชุดอยู่เหมือนกันแต่ผมไม่
อืม
ก็ให้เขาเขาอยากจะทำอะไรก็ไปทำนี่
อืม
ห่อไว้มันจะลูกมันเป็นอย่างนี้
อ๋อมะระที่กินกับก๋วยเตี๋ยว
เนี่ย ที่มะละที่เขาต้มที่เขาต้มขายต้มขายอ่ะ
มะระ ที่จิ้มเออ
ที่ยัดไส้หมูยัดอะไรน่ะ
ที่จิ้มกับนี่อันไอ้ที่มะระก๋วยเตี๋ยวมะระ
อ่า อ่าใช่ตัวเดียวกัน
ขมขมหน่อยอร่อย
นี่มันไม่ใช่อะไรหรอกนี่คือ
อันนี้บวบใช่ไหมฮะ
ไอ้บวบ
เขานี่เป็นบวบ
นี่ มาปลูกแถวนึงไปแล้วมันเป็นมันเป็นพุ่มแล้วก็ดอกเขาเยอะแต่ดอกบวบเขาจะไม่ค่อยตอม
อันนี้อันนี้อันนี้เป็น
ผักกูช่าย ผักกูช่าย
ที่ที่เวลาเขากินกับผักไทยป่ะ
แต่อีสานเขาเรียกผักแป้น
ผักไทย
แต่ผักไทยเนี่ยคือต้นกุยช่าย
ผักไทยตัวนี้กุ้ยช่าย
เนี่ยต้นกุยช่ายเนี่ยเนี่ยรางที่ปลูกไว้เนี่ยคือกุยช่าย
อ๋อ ป่ะ
ถ้าได้ปลูกไว้ยังยังไม่ออกดอก
อืม
ปลูกไว้ต่างอา
อันนั้นต้นอะไรฮะ
ไอ้กระหล่ำดอกแต่ไม่มีดอกแต่มันออกเขายังไม่ออก
กะหล่ำดอก อืม อันนี้ยกสูงเนาะใช้ดินดินปรุงดินเองใช่ไหมฮะเนี่ย
อ่ะอันนี้ รู้ไหมข้างล่างคืออะไร ข้างล่างก็คือไม้ไผ่ไม้เน่าไม้ต่างๆ
อ๋อ
ขุดดินลงไป ใส่ไปไอ้เขาเรียกมาเคาเจอร์มาเคาเจอร์ของไอ้
อืม
ทางไอ้ภาคใต้เขาทำเขายกเขายกระดับหนีน้ำอ่ะ
อืม อันนี้ดีสบายเลยเนาะเราเป็นผู้สูงอายุทำก็ไม่ต้องก้ม
อันนี้ พ่อแม่ แถวนี้เขาไม่เคยเจอระดับนี้เขา เขาบอกทำไปทำไมกัน เขาคือมัน
เออ
มันแตกต่างกัน
ใช่
อ่ะ
จบเกษตรมาหรือเปล่าครับ
ผมไม่จบ เอาเก็บเอาเลยเก็บล็อกลูกไหนลูกนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวนี้ก็ได้เดี๋ยวผมชิม
อ่ะ เดี๋ยวจะบอกว่าเดี๋ยวจะบอกว่าอันนั้น
เออ
ไม่ได้พูดอะไร ผมกิน
อืม
ทุกอย่างผมจะกินอะไรหมด
มันปลอดสารพิษด้วยนะครับ
อืม
อืมดู
น้องชายผมก็จะปลูก เขาจะปลูกไอ้บรอกโคลีอยู่ฝั่งนู้น
อืม
ปลูกปลูกบรอกโคลีที่นี่เป็นเป็นเจ้าแรกที่อยู่ฝั่งนู้น
ของชลบุรีใช่ไหมฮะ กะหล่ำก็เข้าหัวดีนะเนี่ย อากาศเกี่ยวไหมฮะเนี่ย
อยู่ที่อากาศอากาศเย็น
อืม
ก็จะห่ออากาศไม่เย็นไม่ห่อ
อ๋อแสดงอุณหภูมิก็ไม่ได้ต่างกันกับภาคเหนือช่วงนี้
สี่สิบสี่สิบองศานี่ปลูกเห็ดนะเนี่ย
อ๋อ
เดิมที่ปลูกเห็ด
อันนี้ขายไปกิโลใช่ไหมฮะเนี่ย
ตอนนี้ มาส่งเขาโลโลละหก
อืม
โลละห้าสิบหกสิบ
แต่ขายได้ทุกวัน
บางบางเจ้าก็แปดสิบกิโลหนึ่งร้อยบาท
อืม สองไร่ก็ห้าสร้างรายได้ดีอยู่เนาะถ้าเกิดเราทำจัดระบบดีๆเนี่ยอยู่ในบ้านเรา
อยู่แต่ตังบันน้ำ
น้ำสำคัญเนาะ เนาะ นู่นก็เป็นฟางใช่ไหมฟางสั่งมา
ตรงนี้ตั้งสองปี
อืม อ๋อ
ตั้งสองปีไม่เข้า
ไม่เข้า
จะก็ตั้งที่บ่อข้างบ่อน้ำ
อืม
ไม่เข้า
อันนี้ก็ไม่เข้าตรงนี้เมื่อก่อนเคยตั้งตรงนี้ใช่ไหมครับ
เคยครับ
อืม
แต่สบาย อันนี้จะตั้งอยู่ข้างๆเพราะว่าผมปลูกมาละเออปลูกต้นเนี้ยมันคุม
อืม
เพราะเขาจะบินตอดใส่ราก
อันนี้เป็นลูกตำลึง
ตำลึงธรรมดา ตำลึงธรรมดา โลละหนึ่งร้อยบาท
โอ้โห ธรรมดาเนี่ยนะ
โลละหนึ่งร้อยแต่ว่าเขา
อันนี้กล้วยน้ำว้าหรือเปล่าฮะเนี่ย
คุณน้ำว้าของไอ้พันเตี้ย
อืม
นี่พันเตี้ยอันนี้ถูกน้ำไม่ได้ถูกน้ำเมื่อไหร่ ต้นมันจะเน่า
จะเน่าใช่ไหมฮะ
แต่ลูกลูกเขาจะใหญ่เท่าฝาด้ามจอบ
อันนี้ปลูกมากี่ปีแล้วฮะเนี่ย
ผมปลูกสามปีขายได้คือเดียวห้าร้อย
อืมเดี๋ยวผมเอาหอมทองให้
ที่นี่มี
เหรอ
หอมโบราณ
หอมโบราณกล้วยเขียว
นะที่เห็นอยู่ตรงนู้นนะ
อ๋อ
แต่ว่าต้นพวกนี้ต้องทำทำต้น
ใช่ ดอกมะพร้าวยังไม่มีเนาะมันจะออกตอนไหนฮะเนี่ย
ดอกมะ ไอ้ช่วงนี้ฝนไม่ตกเขาเลยไม่ออก
อืมอืม
แล้วนี่เนี่ยมาผมดูอยู่ช่วงนี้ผมจะตั้ง ผมจะตั้งรังอยู่ตรงนี้
อืมตัวนี้ตอมไหมเนี่ย
ฮะ น้ำน้ำธรรมดาน้ำไอ้น้ำบ่อนี่แหละ
เออ น้ำผึ้งอ่ะผึ้งจะตอมไหมเนี่ย
เพราะตอนกลางวันบางช่วงเขาก็เขาจะมาเขาก็จะมาเกาะ
อืม อืมอม
ถ้าช่วงนี้มัน ช่วงนี้มันยังเช้าอยู่เขาไม่เกาะ
อ๋อ อันนี้มะพร้าวน้ำหอมหรือเปล่าฮะ
มะพร้าวพันธุ์ใหญ่
พันธุ์จะ
พันธุ์ใหญ่ต้นใหญ่ๆ
ที่จริงชลบุรีก็ปลูกเยอะเนาะมะพร้าวเมื่อก่อนอะพันธุ์เดียวกันวะมะพร้าวกระทงกะทิ
ตรงนู้นมีตรงนู้นมีสวนมะพร้าวตรงนู้นมีสวนมะพร้าว แล้วถัดไปตรงนู้นก็มีสวนมะพร้าวอีก
อันนี้เป็นหญ้าสาบเสือ
ยาขับเสือปล่อยไว้เพราะว่า
เออสมุนไพร
มีม
เวลามีพงมีแผล
มีมเข้ามามาตอมเราจะ
เหรอตอม
มาตอมเราจะดูเขา
แต่ผึ้งก็ตอมนะ
ถูกต้องแต่แต่ตอม
เออที่ มันมีน้ำเออมีมีน้ำผึ้งหญ้าสาบเสือ
ผึ้งหลวงเขาชอบตอมไอ้ต้นพันนี้แต่ผึ้งของเรามันไม่มันไม่ค่อยจะตอมเท่าไหร่
อ๋อนี่นะ ไม่ค่อยตอมใช่ไหมหรือว่าไปเจอผึ้งหลายพันหรือเปล่ามันแยกขี้เกียจแยกอาหารกัน
เจอมาทั้งหมดสามสายพันธุ์ที่อยู่ตรงนี้นะ
อ๋อ ครับ
คือการอย่างเงี้ย
อืม
ปล่อยขาวเราจะจะดูเอ่อมันผึ้งตัวไหนมันจะตอมที่ที่จะดูเขาตรงนี้
ใช่ อันนี้คือผึ้งอะไรผึ้งหลวง
ผึ้งหลวงมาตอม
อันดับหนึ่งเลยใช่ไหมฮะ
ที่หนึ่งเลย
อันนี้ต้นอะไรนะ
ไอ้
ทองอุไร
ไอ้ทองอุไร
ทองอุไรก็ตอมดีนะผึ้งอ่ะ
แต่ที่นี่ผมไม่เคยเห็นเขาตอมสักครั้งเลยผมไปเจออยู่โรงพยาบาลโรงพยาบาลชน
ดอก อ๋อ
แล้วโรงพยาบาลบ้านบึง
อ๋อ
ผมไปดูเขาผมไปยืนเขาถามว่าพยาบาลถามว่าลุงไปทำอะไรอ่ะ ผมไปดูดอกไม้ดอกไม้มัน
ดูดอกไม้ว่ามัน
ที่ที่จริงอ่ะเราเราจะไปดูตัวผึ้งมันจะตอมอะไร
ใช่ ใช่ใช่ ถ้าเราเห็นดอกคือประเด็นละใจเราต้องคิดว่าเป็น
ไม่รู้
ดูผึ้ง
ไม่รู้ว่าไปดูว่า ผึ้งชนิดไหนเข้ามาตอมตัวนี้
ใช่
เคยอยากรู้อันนี้บวบบวบบวบโบราณ
บัวตอมไหม
ดอกบวบนี่
บวบที่เป็นไอ้ที่ยาวๆป่ะ
อันนี้อันนี้เขาเรียกว่าบัวหอมนี่อันนี้ดอกเขา
บวบหอม
ดอกเขาเพิ่งจะออก
อ๋อ
นี่นี่ เนี่ย ดอกนี้รู้สึกว่าจะไม่
อืม
จะน้อยน้อยหน่อยนึง
อันนี้เพาะพันธุ์เอง
ไปเห็นเขาขายเลยซื้อลูกของเขามาเขาขายลูกยี่สิบแล้วก็ซื้อ
อ๋อซื้อมา ส่วนมากจะเน้นลูกอย่างเดียวเลยเนาะ
จะจะเน้นลูกเอาเม็ดเข้ามาปลูก
เราจะไม่ได้เน้นแบบเราจะดูว่าถ้าเกิดเราซื้อลูกมาปั๊บมันขยายพันธุ์ต่อได้แสดงพันธุ์ดี
เราเราอยากจะกินเราก็เราเอามาปลูก
คัดพันธุ์ อ๋อ
แล้วก็คือตรงนี้ นี่คือมันไม่ออกคือคือเพิ่งจะออกไปหัวเดียว
อืม
เนี่ย เนี่ยมันหนาวไม่พอ
อืมกระหล่ำดอก
อากาศเย็นไม่พอ อันนี้ก็เพิ่งจะออก นี่คือ นี่คือ
ปีปีปีที่แล้วออกดอกดีไหมฮะ
ปีที่แล้วก็เหมือนกัน
อย่างนี้ใช่ไหมฮะ
อยู่ในอากาศมันร้อนจัดมันเลยไม่อยากออก
แต่ใบเราก็ขายได้อยู่มั้งเนี่ยกิน
อยู่ในคอก
<laughs> เลี้ยงวัวเลี้ยงควายเลี้ยงควาย
ควายควายตัวเดียวนะเขาเขากิน
อ๋อเออเลี้ยงเพราะว่าเราไม่ได้พ่นยาเนาะมันก็กินได้หมด
ใช่ ก็กินได้หมดอ่ะเพราะผมไออยู่ที่นี่ใบผักส่วนมากเอาไปเป็นปุ๋ย
เพราะว่าขี้วัววัวเนี่ยผึ้งมันฉลาด มันจะดมขี้วัวปั๊บวัวพวกเนี้ยมันชอบกินที่แบบปลอดสารพิษไง
ถูกต้อง
มันดมปั๊บ มันอยู่เลย
ใช่
นั่นแหละมีคุณลุงที่พะเยาอ่ะนะ ที่ขี้วัวล่ออย่างเดียวเลย
นี่
ผมว่าเข้าทำไมผมก็งงนะ
ที่ที่เห็นน่ะมีอยู่บนเขาแม่สลองน่ะมีอยู่คนหนึ่ง
อืม
เขาก็เอาขี้วัวผสมกับไอ้อะไรกาลาเทค
อืม
อันนี้ก็เป็นจุดของเขานะเขาเขาเขาถ่ายในลักษณะนี้แต่เขาไม่บอกเรา
ใช่ใช่ ใช่ เออ
ผมก็ดูเอาผมเขาไม่สอนเราจะดูไอ้ดูไอ้จุดเนี้ย
อืมใช่
จะดูเขา
ของผมนี่ไปเรียนรู้กับผู้สูงอายุ ที่เขาใช้ผสมขี้วัวนะให้มันเหนียวเหนียวเขาเรียกไม้ไก่มันมีอีกตัวหนึ่งที่ขูดที่เขามาทำเป็นเทียนธูปอ่ะ
อ่ะ ใช่ครับ
แล้วเวลาผสมกับขี้วัวมันจะเหนียวแปะปุ๊บติดเลย
เออ
นั่นแหละ
คือตัวนั้นอ่ะ
เป็นต้นพันธุ์
แล้วก็เขาทำมันเขาทำไอ้เกี่ยวกับไม้ไผ่แล้วก็เอาปูนทาแล้วก็เอาขี้วัวทาข้างในหมดเลย
อืม เราเห็นละเห็นละ
ไอ้ตัวนี้ผมก็ได้ดูเขาแต่ว่า
นั่นแหละ นั่นแหละ
ขี้แกเหลา
อ๋อ
ไม้มันแค่ขนาดขนาดสามนี่แค่นี้
ใช่มันต้องมาสานอีกอะ
ต้องมาสานเรียง
มาสานมันนานไงกว่าจะต้องมานั่นแหละ
อันนี้ ต้องใช้ไม้ไผ่เยอะ
ใช่
คือใช้ไม้ไผ่เยอะ
นี่สวยมาก
เดิมทีเดี๋ยวนี้มันเป็นโรงเห็ดเป็นโรงเห็ดนะ
อืม
สี่สิบองศาเห็ดมันจะเหี่ยวหมดเลย
อ๋อ
ผมผมเลยว่าอ่ะหยุด
นี่ขนาดคุมพื้นที่อย่างนี้นะที่จริงน่าจะอยู่ได้เนาะ
โอ้โหกับวันนี้ร้อนสุดๆวันที่ร้อน
ร้อนสุด
นี้จะให้ดูกันก่อน
ๆอันนี้เป็นอะไรฮะในโรงเห็ดเหมือนกัน
ลงเห็ดเหมือนกันครับ ผมมาตั้งตั้ง
อ๋อ เห็ดอะไรฮะเนี่ย
นางฟ้า เห็ดเป่าฮื้อแล้วก็
เป่าเฮอะ
แล้วก็เห็ดไอเห็ดเห็ดขอน
เห็ดขอนขาว
ขอนขาวแล้วขอนดำ
อ๋อขอนดำอ๋อไว้อย่างนี้เลย
คือทำอันนี้แบบแบบ
ผมว่าถ้าเกิดข้างบนใช้เป็นใบจากมันจะเย็นไหม
ผมใช้ใบจากอยู่ฝั่งนู้นแล้ว
ดีไหม
แต่ว่า มันได้ระดับเดียว
อ๋อ
แต่มันทนความร้อนไม่ไหว
นะครับอันนี้เป็นโกนผึ้ง อันนี้ผมก็ได้ความรู้เยอะเลยนะผมจะได้ให้ผู้สูงอายุที่พะเยาดู เพราะบางคนผมผมจุดคือว่าหนึ่งเขาทำได้ไง คนเขาจะเห็น มันมีความสุขนะแค่มันเข้าก็มีความสุขละ
ผมท้อใจเป็นหนึ่งปีเต็มๆ
นั่นแหละ
เพราะเขาไม่เคยเข้าเลย เพราะที่ที่
นะครับ
แล้วคนคนที่เขาทำกันจริงๆอ่ะเขาไม่พูดอ่ะ ลงไปเยอะ
ใช่เพราะว่าหนึ่งปีนี้คือทำที่พะเยาอะผมจะเริ่มต้นชุมชนหนึ่งหนึ่งเริ่มปีแรกต้องอย่างไงให้ผึ้งมาอยู่ก่อน ปีสองค่อยมันต้องใช้เวลา
ปีสองเนี่ยอย่าไปอย่าเพิ่งไปเอา
ใช่
เนี่ยปีที่หนึ่งปีที่สองนี่เข้าปีที่สามก็ยังไม่ได้ทำอะไร
ใช่ นะเพราะฉะนั้นเราจะมีแหล่งพันธุ์ผึ้งอยู่ในชุมชนในบ้านเราละ
เออ แล้วเขาจะมาเอง
ใช่
ผมอยากจะดูเขาว่าเขาจะกลับมาไหมเพราะว่าคนทางใต้เขาสอนบอกว่า
อืม ตอนนี้มีกี่รังนะทั้งหมด
ทำไว้
ทำเองสิบ
ทำทำเองทั้งหมดแปด
แปด
ใช้เจ็ดเจ็ดอันในกล่องพวกนี้
อืมเข้าทั้งหมด
เข้าแล้วก็ออกไปเอง
เออเอาตีเอาตีเอาตีเออเอาตีเข้าทั้งหมดเท่าไหร่ไปประมาณกี่อัน
เขาจะอยู่ได้หนึ่งอาทิตย์ เข้ารอบแรกสิบลัง
สิบลังโอ้สุดยอด
สิบลังนี่คือไม่เคยคาดฝันมาก่อน
เนาะ
แต่เพียงแต่ว่า
อืม
ไอ้ที่รังที่เหลือ ที่เขาอยู่เนี่ย
ที่จริงอยากชิมรสชาติเนาะเดี๋ยวคราวหน้าลองมาชิมรสชาติดู ว่าจะต่างกันไหม
จะชิมรสชาติเหรอ
เดี๋ยวคราวหน้าก็ได้
เดือน
เนาะ
ดูที่เดือนเมษาเราจะ
เมษา
เราต้องต้องหาไอ้
อืม
ต้องหาไอ้โม่งมา
มีมีผมมีชุดหมดอะ
เออนะแล้ว
นะครับ
ถ้าจับได้ ท่าน ต้องไปเฉือนเอา
ได้ได้
ผมไม่ได้แล้วจะดูเขาจะอยู่กับเราแค่ไหน
นะครับ เออ
ที่ที่มันเป็นจุดนี้นี่เขาจะเข้าออกอันนี้บ่ายโมงครึ่ง
อืม
เขาจะขี้ออกออกย่อมันจะบินขึ้นมา
แล้วขี้เลยใช่ไหม
เขาจะบินไปตากแดดตากลมพักแล้วก็จะบินเข้าไปให้ไปสังเกตเอา
อ๋อ อันนี้ถ้าเกิดเราอยากรู้น้ำหนักอะที่จริงกล่องเล็กมันจะง่ายเพราะว่าหนึ่งเราสามารถคำนวณน้ำหนักได้สมมติเรายกเนี่ย แปดกิโลมันจะได้อยู่แปดขวด
เพราะนี่ไม่เคยชั่งเลยนะ
นั่นไงอันนี้เทคนิคผมก็เพิ่งรู้กับชาวผู้สูงอายุเขาบอกเอ้าผมจะรู้ได้ไงกี่กิโลกี่ขวดเขาบอกให้ยกเอา
ไม่ไม่เคยชั่งอันนี้ลูกนี้ไม่รู้หนักหนักสักสี่สิบโลหรือเปล่ากองนึงนะเพราะไม้หนาๆล้วนๆ
อ๋อ อืม ไม้มันหนาเนาะ
ไม้หนา
อืม
เราจะทดลองไม้หนาแล้วก็เนี่ย
อืม
นี่ที่ตั้งไว้เนี่ยตั้งไว้อยู่ตรงเนี้ย
อืม
สองปีมันยังไม่เข้าเลย
อืม
เนี่ยมันมามาเข้ามามาตอมอยู่เนี่ย
เพราะว่าของของทางพะเยาที่เราทำโกเล็กเพราะอะไรผู้สูงอายุ
ถูกต้อง
เจ็ดสิบเขาจะยกเงี้ย
อ่ะอ่ะ
พอดีพอดีเราก็เลยแบบไซส์นี่หน่อย
ผมทำใหญ่ขึ้นมา
นั่นน่ะ ใช่
ลองลงมา
ใช่
จำลองจำลองมาจากคนใต้
มีคนบางคนบอกว่าอะไรนะไซส์ใหญ่ไม่เข้าผมไม่เชื่อละผมมาดูตรงนี้เห็นละ
เห็นนะนี่นี่คือ
อันอันใหญ่มากเลยนะเมื่อกี้เราไปดูนะ
อ่ะเออนี่คือคือคือให้ให้ดูกันจะจะ
เนี่ย ใช่เราเห็นเราเห็นลักษณะของ
ใหญ่ที่สุดนูน ไอ้วง
อ๋อ
สองสองเมตรยี่สิบ
สองเมตรยี่สิบอืม
วงบ่อ วงบ่อสองเมตรยี่สิบ เออ
นั่นแหละ
เดี๋ยว
นี่ขนุนก็มี
เดี๋ยวจะไปดูดอก
ได้ได้เดี๋ยวไปดูดอกเอ้ยหญ้าดอกขาวเดี๋ยวไปดูหญ้าดอกขาวกัน
ดอก อ่ะไปดูอ่ะ
มาเดี่ยวเที่ยวกันเพลิน มาแอวพะเยามาแล้วให้อยู่ต่อ จะพาไปพอไปไหว้พระเจ้าตนหลวงไหว้พระกลางน้ำที่โลกอารามงามเนื้อทั้งปวงกราบไหว้บวงสรวงสักการะพ่อขุนงามเมืองปั่นจักรยานออกกำลังกายรอบชายกวานลมเย็นพัดผ่านพายเรือเล่นอยู่กลางน้ำ